พื้นฐานเซตชุดต้น อี พี ห้า เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของเอกภพสัมพัทธ์ครับ ชื่อมันดูยิ่งใหญ่อลังการมากครับผม แต่ว่าเล่าแบบนี้เลยละกัน ยังจำร้านฟาสต์ฟู้ดของเราได้อยู่ปะร้านฟาสต์ฟู้ดของเราเนี่ยมีเมนูนะครับผมก็จะเป็นพวกเมนูฟาสต์ฟู้ดต่างๆ ไม่ว่าจะฮอทดอกแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่าต่างๆ นานา แล้วก็จะถูกแบ่งกลุ่มอย่างชัดเจนเป็นเซต A เซต B เซต C ซึ่งเหล่านี้ถือเป็นเซตเพราะเราบอกได้อย่างชัดเจนว่าเมนูไหนบ้างอยู่ในเซต A เมนูไหนบ้างไม่อยู่ในเซต A ใช่ไหมครับแต่คราวนี้ครับในเมนูเหล่านี้ครับปรากฏว่าถ้าเกิดพี่ถามมาถามว่าเออคุณครับราเมงเนี่ยอยู่เซตไหน ถ้าตั้งใจตอบก็จะตอบว่าไม่อยู่ในเซต A ไม่อยู่ในเซต B ไม่อยู่ในเซต C อันนี้คือคนตั้งใจตอบ แต่ในอีกแง่หนึ่งอยากจะถามว่ากำลังคุยถึงเรื่องฟาสต์ฟู้ดอยู่ไม่ทราบว่าคุณพี่จะถามราเมงหาอะไร นี่คือเรื่องราวที่ด้านหนึ่งก็เป็นปัญหานึกออกปะแม่คุยกันเรื่องฟาสต์ฟู้ดอยู่ดีมาถามราเมงอยู่ไหนมึงบ้าหรือเปล่าเพื่อน มันก็เลยจะต้องมีการกำหนดขอบเขตไหมว่าเฮ้ยเพื่อนเรากำลังคุยฟาสต์ฟู้ดอยู่ราเมงจะอยู่เซตไหนแม่งสำคัญไงเราไม่สนใจแม่งอยู่นอกขอบเขตที่เราคุยกันและไอ้ขอบเขตที่เราคุยกันตัวนั้นแหละภาษาเซตเรียกว่าเอกภพสัมพัทธ์ครับเนื่องจากว่ามันแปลมาจากภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า relative universe ภาษาไทยก็แปลตรงตัวจริงๆควรขอบพระคุณแล้วนะที่ไม่เรียก universe ว่าจักรวาลนะครับผมเรียกว่าเอกภพสัมพัทธ์นะก็จริงๆตัวนี้พี่ถาเรียกติดว่าจะเรียกว่าเป็น universe universe นะครับผมเอกภพสัมพัทธ์หรือ universe เนี่ยมันจะเขียนแทนด้วยตัว U ก็เออเอาตามถนัดนะครับหลายครั้งก็จะเขียนตัว U เก๋ๆอ่ะจริงๆ U ตัวนี้ด้วยความที่หาฟอนต์ได้แค่นี้นะพูดตรงๆเลยก็เลยอาจจะเป็นหน้าตาแบบนี้แต่ว่ามันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้แหละครับเป็นตัว U เก๋ๆก็ได้ซึ่งมันคือขอบเขตใหญ่สุดที่เราจะคุยกันในปัญหานั้นๆมันจะต้องถูกกำหนดขึ้นอยู่กับจริงๆขึ้นอยู่กับเรื่องราวนะครับผมบางเรื่องราวควรจะกำหนดบางเรื่องราวมันเป็น common sense เอาจริงๆด้านนึงนะถ้าเราคุยกันอยู่ร้านฟาสต์ฟู้ดแล้วมึงมาถามว่าราเมงอยู่เซตไหนเนี่ยพี่คิดว่า common sense มึงมีปัญหา <laughs> นึกออกป่ะเออแต่ในทางกลับกันครับบางทีเราก็ไปคาดหวังกับ common sense ไม่ได้หรือต้องคิดในแง่นี้ว่าจริงๆแล้วความเป็นคณิตศาสตร์เนี่ยมันคือการกำหนดกฎเกณฑ์อย่างชัดเจนเพื่อหลีกเลี่ยงการถกเถียงหรือพื้นที่ที่จะเกิดการตีความผิดได้ก็เลยจำเป็นจะต้องมีการกำหนดไอ้ตัวเอกภพสัมพัทธ์หรือ universe พวกนี้ออกมาเพื่อทำให้การคุยมันอย่างชัดเจนนะครับอย่างที่บอกไปว่าใน universe เนี่ยเราจะไม่สนใจคนที่อยู่นอกขอบเขตหรืออยู่นอก scope ของเราเลยคุยร้านฟาสต์ฟู้ดอยู่มาถามราเมงกูจะไล่ไปที่อื่นส้มตำอยู่ตรงไหนครับเงี้ยไปแดกที่บ้านมึงนุ่น <laughs> นึกออกป่ะมึงอาหารอีสานอร่อยแต่ไม่ใช่เวลาเพื่อนเออถามตอนนี้คุยเรื่องฟาสต์ฟู้ดอยู่เข้าใจป่ะเนี่ยมันก็ต้องมีการกำหนดขอบเขต universe ขอบเขตเอกภพสัมพัทธ์ออกมาแบบนี้ครับพอเรารู้จักเอกภพสัมพัทธ์เนี่ยนะครับคราวนี้มันก็จะมีพวกตัวอย่างโจทย์ที่จะฝึกให้เราเห็นภาพของไอตัวเอกภพสัมพัทธ์ตรงนี้มากขึ้นนะครับ ถ้ากำหนดให้เอกภพสัมพัทธ์เป็นเซตของจำนวนนับครับ และไอตัว A ใหญ่ตัวเนี้ยเป็นเซตของ x โดยที่ x กำลังสองลบสี่มีค่าเท่ากับศูนย์จงเขียนเซต A แบบแจกแจงสมาชิกครับ สำหรับในตัวอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดตั้งหลักที่คำถามง่ายๆ ก็คือเขาต้องการให้เราเขียนเซต A แบบแจกแจงสมาชิก เพราะว่าเซต A เนี่ยมันเป็นการเขียนแบบบอกเงื่อนไขมา ถูกไหมว่าเซตเนี้ยเป็นเซตของ x โดยที่ x เป็นไปตามสมการนี้ งั้นถ้าเกิดเราอยากว่ารู้ว่าไอตัว x เป็นใคร ก็แค่ทำการแก้สมการข้างหลังถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น x กำลังสองลบสี่มีค่าเท่ากับศูนย์เนี่ยทำการแก้สมการนี้ออกมา ซึ่งไอ้สมการนี้นะครับ เออก็หวังว่าจะดูออกเนาะ มันคือสมการกำลังสอง และสมการกำลังสองนี่จริงๆแก้ได้สองแบบ แต่พี่ขอพี่ถาขอใช้ท่ามาตรฐานปกติที่แก้ๆกัน ก็คือจัดฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์ทำการแยกตัวประกอบครับ ก็คือ x กำลังสองลบสี่เนี่ยมันคือ x กำลังสองลบสองกำลังสองใช้ผลต่างกำลังสองออกมากลายเป็น x ลบสองคูณ x บวกสองมีค่าเท่ากับศูนย์ตรงจุดนี้คาดหวังว่าจะมีติดตัว ถ้าใครไม่มีเนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีว่าสมควรต้องแก้เรื่องพหุนามให้มันแข็งแรงนะ ไม่นั้นโดยเฉพาะวิทย์คณิตหรือศิลป์คำนวณเนี่ยไม่มีทางไปเรียนคณิตหลังจากนี้ได้เป็นผู้เป็นคนนะครับ ถ้าพหุนามอ่อนแอ มันคือหนึ่งในสามเสาหลักหนึ่งในสามกระดูกสันหลังของการมาเรียนคณิตมปลายเลยนะเว้ย เออ แล้วก็ตรงนี้นะครับจับแต่ละวงเล็บเท่ากับศูนย์เนี่ยเราก็จะได้ว่า x ลบสองเท่ากับศูนย์หรือ x บวกสองเท่ากับศูนย์ครับ ก็เอ่อด้านซ้ายมือแก้คำตอบมาก็คือได้ x เท่ากับสองและด้านขวามือครับบวกสองย้ายเป็นลบสองได้ x เท่ากับเลขลบสองนั่นเอง ถ้าเกิดเป็นปกติเนี่ยพอเราแก้สมการมาถึงจุดนี้ครับ เราก็จะได้แล้วล่ะว่าเซต A ของเราเนี่ยมันก็คือเซตที่มีสมาชิกสองคน นั่นก็คือเลขสองกับเลขลบสองถ้าเป็นปกตินะ แต่คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือมีการกำหนดเอกภพสัมพัทธ์ออกมาแบบนี้ครับ เขาบอกว่าเอกภพสัมพัทธ์ของเรามันต้องเป็นเซตของจำนวนนับ หมายความว่าในขอบเขตที่เราจะคุยกัน เราจะคุยกันเฉพาะแค่จำนวนนับเท่านั้น ถ้ามีใครคนอื่นออกมา เราไม่พูดด้วยนะว่าไม่เป็นสมาชิก เราไม่สนใจตัดทิ้งอย่างเดียว ถือว่านอกเรื่องคุยฟาสต์ฟู้ดอยู่ อย่ามาถามส้มตำเวลานี้ อย่ามาถามราเมงเวลานี้ ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เวลา เพราะนั้นคนที่ไม่เกี่ยวออกไป เนี่ย แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเราแก้ออกมาได้ว่า x ต้องเท่ากับลบสองแต่เราบอกว่าเราสนใจเวลานี้เราจะสนใจกันแค่จำนวนนับเท่านั้น คนไม่เกี่ยวออกไป โอเคนะครับ ขอบเขตที่เราสนใจต้องเป็นจำนวนนับเท่านั้น คนไม่เกี่ยวออกไป ไอ้นี่ไม่เกี่ยวครับ เราจึงตอบแค่เฉพาะเอ่อตัวเลขสองเท่านั้น หมายความว่า A จะมีสมาชิกแค่ตัวเดียวคือเลขสอง หรือก็คือตอบว่า A เป็นเซตที่มีแค่เลขสองตัวเดียวเท่านั้นที่อยู่ข้างในแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นใน ปัญหาที่มีการกำหนดเอกภพสัมพัทธ์อย่างชัดเจนเนี่ยมันก็จะสร้างความวุ่นวายว่าบางครั้งบางตัวต้องดูให้ดีเลยว่าตัวเลขที่มันออกมาได้จากการหาค่าต่างๆเนี่ยอยู่ในขอบเขตที่เราสนใจไหมถ้าไม่อยู่ก็ต้องตัดทิ้งสถานเดียวไม่สนใจเลยนะไม่นับเป็นสมาชิกหรือไม่เป็นสมาชิกเลยนะนอกกลุ่มสนใจเอาออกไปนะครับทีเนี้ยเชื่อว่าหลายคนจะมีคำถามพี่ถาครับแล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้กำหนดเอกภพสัมพัทธ์มาให้เราล่ะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้นะเพราะว่าอย่างที่พี่ถาบอกไงครับถ้าเรากำลังคุยเรื่องฟาสต์ฟู้ดอยู่เราก็จะมี common sense ว่าจักรวาลที่เราคุยกันอยู่ก็น่าจะเป็นเมนูฟาสต์ฟู้ดแหละเนาะถูกป่ะแต่ว่าคำว่า common sense เนี่ยสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ม.ปลายนะครับถ้าเกิดไม่มีการระบุตัวที่เป็นเอกภพสัมพัทธ์เนี่ยเราจะถือว่าขอบเขตที่เราคุยกันคือจำนวนจริงครับถ้าเราจะคุยขอบเขตที่เล็กกว่านั้นหรือใหญ่กว่านั้นเนี่ยเราจะมีการระบุชัดเจนเสมอซึ่งในแบบฝึกหัดเรื่องเซตของม สี่ เนี่ยเชื่อว่ามันก็จะมีโจทย์จำนวนหนึ่งนะที่ระบุและก็เชื่อว่าเช่นเดียวกันจะมีโจทย์ที่ไม่ระบุด้วยซึ่งก็ต้องดูเป็นกรณีกรณีไปนะครับก็ง่ายๆเลยเมื่อไหร่ก็ตามไม่กำหนดไม่กำหนดถือว่าเอกภพสัมพัทธ์คือจำนวนจริงอ่ะเรื่องนี้ไม่ได้เข้าใจยากก็น่าจะเก็ตนะครับเพราะนั้นสำหรับเอกภพสัมพัทธ์ก็จบเพียงเท่านี้ครับเหลืออีกหนึ่งเรื่องว่ากันตอนหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเรียนครับไว้เจอกันตอนหน้าอย่าลืมนะครับคิดถึงคณิตคิดถึงพี่ถาครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีน้องๆทุกคนครับบ๊ายบายครับ